เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาตมาภาพพระครูสุตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนม ได้ทราบข่าวการล่วงลับ ของคุณยาย ที่คุ้นเคย ในครอบครัว ได้ช่วยเหลือเกื้อกูล ก็เลยจะเอาน้ำดื่มห้าสิบโหลผ้าไตรหนึ่งไตร ไปร่วมบำเพ็ญกุศลศพและก็สวดสังเวคกถา บอกกล่าวดวงวิญญาณผู้ที่ล่วงลับไปให้รับรู้รับทราบ รับส่วนบุญส่วนกุศลต่อไป ขอให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนากับคณะสงฆ์ที่ช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์ศรัทธาญาติโยมทั้งใกล้และไกลมีพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ และพระภิกษุสามเณร วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดขัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวยศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้รอด ช่วยการบวรบ้านวัดโรงเรียน พุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ติดตามศาสนกิจพระครูไปช่วยงานศพในวันนี้ ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ยายผู้เสียสิหยังก่อนโยม
ยายดอนทันใจ
ยายดอง
ยายดอน
ดอน
ยายดอน
ยายดอนทันใจ อายุ
อายุแปดสิบสามปี
อายุแปดสิบสามหมู่บ้าน
บ้านโพทอง บ้านโพทอง หมู่สี่บ้านโพทอง
หมู่สี่บ้านโพทองตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมนครพนม ได้เสียชี วิตเมื่อคืนนี้ตีสี่พระครูอาน้ำมาช่วยห้าสิบโหล แล้วก็ผ้าไตร ผ้าอาบน้ำฝนส่วนหนึ่งจากนี้ไปก็จะได้ไปสวดสังเวคคาถาให้ญาติโยมติดตามการช่วยงานศพศาสนกิจพระครูได้เลยตั้งแต่บัดนี้ อันนี้ลูกชายลูกชายของยาย แล้วก็คุณทศพลทันใจอีกคนนึงเป็นลูกชายของคุณยายรู้จักคุ้นเคยกัน จ้า
โตโตปลั๊กไฟยังบอก
ไปมาเลย
สวดมนต์เนี่ยไปไหนไป โอ้ยเพิ่นมาสวดมนต์ให้ยายเข้าไป
ฮะ เขายืมปลั๊กไฟ
พูดไปแล้ว
คน
ไปแล้วคนยาย
นะ
ได้หรอก
นั่นแหละอันนั้นอันนั้นอันนั้นไปเอาพานคุณอาจารย์จำรัดให้แน่สี่อัน
ยายดอนบอก
พานใหญ่
ยายดอนค่ะ
ยายดอนทันใจเนาะ
จ้า
ไปแพ้ไม่ใช่ไปธุระบ่แมนเหรอ
เออกระยาดอกไม่ใช่ยักกระยาดอกถามหา หาไตไอ้ท่านมาเนี่ยล่ะคุณครูเอาผ้า เอาผ้านมา
บ้านเอาตอนเรารู้ว่ากัน
ได้แล้วจ้า สี่อัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุริมายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตรายะเหติมายะอุปริมายะทิสายะกัปปนะกิริสมิงปปเตมหากัสสเปนะถาปิตังพุทธบุรังคทาตุงศิรสานามามิสุวรรณราชตังรัตนังปณิตังพุทธบุรังคเจติยังอหังวันทามิสัพพทาข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวุเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมเจ้าเฮือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวงพลสเมกบุรพาจารย์พระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสักกานาคาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้ข้าพเจ้าพระครูสุตตเจติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งได้มาช่วยงานบำเพ็ญกุศล ศพของยายดอนทันใจที่มีอายุแปดสิบ
สามค่ะ
แปดสิบสามปีบ้านโพทอง หมู่เลย
หมู่สี่
หมู่สี่บ้านโพทองตำบลท่าพนมอำเภอท่าพนมนครพนมในวันนี้ จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและก็บอกกล่าวดวงวิญญาณคุณยายดอนทันใจผู้วายชนไปแล้วให้รับรู้รับทราบและก็รับส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้ด้วยเถิด หันธรรมยังสังเวคาปริกิตนาปทัญจาพนามาเส อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบธัมโมจะเทสิโต อันหนึ่งพระธรรมอันพระตถาคตเจ้าทรงแสดงแล้วนิยานิโกเป็นไปเพื่อนำสัตว์ออกจากทุกข์อุปสามิโกเป็นไปเพื่อความสงบระงับใจ ปรินิพพานิโกเป็นไปเพื่อความดับทุกข์สามโพธคามีให้ถึงความตรัสรู้สุขตาปเวทิโตพระสุคตเจ้าทรงประกาศแล้วมายันตังธัมมังสุตวาเราทั้งหลายได้ฟังแล้วซึ่งธรรมนั้นเอวังชานามาจึงรู้อย่างนี้ชาติเปทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความแห้งใจ ความพิไรรำพันความไม่สบายกายความเสียใจและคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อภิยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบพบเห็นสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพระพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ยามวิชังนาลาภติตามเปทุกขังปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นสมหวังก็เป็นทุกข์สังขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา โดยย่อการยึดขันธ์ห้าว่าเป็นเราก็เป็นทุกข์สยทิทางนี้อย่างไรรูปุปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือรูปเวทนูปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือเวทนาสัญญูปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือสัญญาสังขารุปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือสังขารวิญญาณูปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือวิญญาณเยสังปริญญายาปรมโนโสภควาเอวังพหุลังสาวเกวิเนติพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังดำรงพระชนอยู่ย่อมแนะนำสาวกทั้งหลายเพื่อให้รู้ซึ่งอุปาทานขันธ์ทั้งหลายอย่างนี้เป็นอันมากเอวังภคาจะปนัสสะภควโตสาวเกสุอนุสาสเนปาหุลาปวัตติก็แลคำพร่ำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีส่วนอย่างนี้เป็นไปมากในหมู่สาวกทั้งหลายว่า รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่ใช่ตัวตนดังนี้แล ภูมิมานางเทวานางสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวะสัทธมโนสาเวสงจาตุมหาราชิกานะเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวะสัทธมโนสาเวสงตาวติงสานะเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมโนสาเวสงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมโนสาเวสงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวาเนมานรติเทวาสัทธมโนสาเวสงเนมารรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรณิมิตวสวัตติเทวาสัทธมโนสาเวสงปรณิมิตวสวัตตินังเทวานะสัทธังสุตวาพระมกยิกาเทวาสัทธมโนสาเวสงพระมกายิกานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปริสัจจาเทวาสัทธมโนสาเวสงพระมปริสัจจานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปรหิตาเทวาสัทธมโนสาเวสงพระมปรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมโนสาเวสงมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธมโนสาเวสงปริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมานาภาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสราเทวาสัทธมโนสาเวสุงอาภัสรนังเทวานังสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมโนสาเวสุงปริตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมานสุภาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอปมานสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกินหกาเทวา สาธมโนสาเวสุงสุปกินหากานังเทวานังสัตตังสุตวะอสัญเยสัตตาเทวาสาธมโนสาเวสุงอสัญเยสัตตานังเทวานังสัตตังสุตวะเวหพลาเทวาสาธมโนสาเวสุงเวหพลานังเทวานังสัตตังสุตวะอวิหาเทวาสาธมโนสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวะอัตตปาเทวาสาธมโนสาเวสุงอัตปานังเทวานังสัตตังสุตวะสุทัสสาเทวาสาธมโนสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัตตังสุตวะสุทัสสีเทวา สาธมโนสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัตตังสุตวะอกนิตกาเทวาสาธมโนสาเวสุงเมตัญจะสัพพโรกาสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังโอตังอโตจติริยจะสัมปตังอเวลังอสัพพตังเทตังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตเมโตเอตังสติงอติเตยังพระมเมตังวิหารังอิตมาโหเตเตจะอนุปกรรมศีลวังทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุเวนยเกตังในชาตุกาปสยังปุณเรติเต อาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขะจะเมเปตานังทาขีนังทัชชาปุเพอัปปตามานุสารังนาหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัทายาเอวังติตันติยาตโยอายาโจโคตกินาทินาสังคเมสุปฏิทิตาทีคารตังหิตายาสทานาโสอุปกปติโสยติธรรมโมจะอายังเนตาจิตโตเปตานปุจาจกตาอุลาลาปารัญจภิกขุธรรมโนปฏินังตัวเมียหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาสุติภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาสุติภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุติภวันตุเต ครูเอาเด้อนี่เด้อ ทูบนี่เอาเด้อ ทูบใหญ่นี่ล่ะ ถ้ามีลูกจะคนละยาย
มีหกครับ
หกคนเสียคนหนึ่งเหลือห้าจ้ะ
เสียผู้หนึ่งแล้วคนใหญ่เสียแล้วครับ
เสียทศพล
ขอโทษคนที่สามครับ เสกสรรเสียครับ
เอกสาร
ดิฉันก็อ้ายหมู่
เสกสรรอายหมู่ครับ แต่กะอลงกต ทศพร
จะออกไปอยู่ข้างนี่พี่น้องบ่
จ้ะ เป็นลูกคนที่หาเป็นคนที่
ต่อจากทศพลบ่
ก็จ้ะ
ผมครับต่อจากทศพร
เสียเจออีเพิ่นก็ได้ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปจิตตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโข ขอดวงวิญญาณยายดอนทันใจอายุแปดสิบสามปีอาตมาพระครู่สง่าเด้อวัดพระธาตุพนม ได้รับข่าวการล่วงลับดับขันของยาย มื้อเช้านี้ก็เลยเอาน้ำดื่มมาซอยหาสิบโหล ผ้าไตรแน่ผ้าอาบน้ำฝนน้ำ ซอยงานหลายหม่องก็เลยผ่ากันลอยล้อลง คือฮอดคือถึงกันลูกชายยายเนี่ยไปซอยสร้างซอยแปลงซอยบูรณะกุฏิยาวให้พ่อครู่ตอนเพิ่นบวชก็ได้ เออ ลูกน้องกรรมกรนายสร้างเพิ่นน่ะล่ะไปซอย ไปต่อไปเติมหม่องใดมันหัว สำรวจสุดโทรมเพิ่นก็ไปซอย ระลึกนึกถึงกันพระครู่ก็ มาซอย เออลูกชายเจ้าไปซอยพ่อคู่พ่อคู่ก็มาซอยแม่ลูกชายเจ้า <laughs> ก็ไปก็มาได้เลยล่ะเออเพื่อบอกกล่าวดวงวิญญาณคุณยายให้รับรู้รับทราบแล้วก็บุญกุศล ยายทั้งสมมาตั้งแต่เยาว์วัยเพื่อละจนอายุแปดสิบสามปีแล้วก็ข้าสงฆ์องค์ข้าเจ้าในพิธี มาสวด อมาติกาสวดอภิธรรมญาติพี่น้องแต่ละค่ำคืนก็ดีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาคุณยายหากอุปสรรคติดขัดปองใดก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีหูแก้วตาทิพย์มีฤทธาศักดาเดชจงนำข่าวสารการกุศลเหล่านี้บุญกุศลเหล่านี้ไปบอกกล่าวดวงวิญญาณให้รับรู้รับทราบแล้วก็มารับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ไปเกิดดีถึงสุขในสัปรายภพภายภาคหน้าโน้นเทิน ว่ายิ้มรับอยู่ตัวนี้เนาะ โอ้ ยิ้มรับพระครู่อยู่ตัวนี้ อ้าเธอ อ่าเป็นหูจักพระครู่อยู่ดอกย่ายไปก็ได้ อ้าว อ้าวผู้เป็นลูกมารับผ่าไตแน่ จักหน่อยอ่ารับไปพวกละ อายุจักปีเจ้า
ห้าสิบเอ็ดครับ
อ่าสิบเอ็ด เจ้าเป็นน้องพระครู่จักหน่อยเด้อ พูดเลี้ยงกล้องพวกละ อ่ารับไป เออ เออ ดีมีแห้งเอาเฮ็ดไปซอยกันไปแย่นั่นก็ฮู้จักบ่ฮู้ชื่อ
ซื้อคำไพ่ประกรณ์จ้ะ
เออพ่อครู่ชื่อหยัง น่านชื่อคือหยัง อ่าแล้วได้บัดนี้ พูดน้ำอยู่พูดพูดจอดพูดเอาไปพูดละน้ำ
มาสิบอกเพิ่นดอกจ้ะ
เออ ก็บอกว่าได้ได้คาร่ำเลย อันนี้ก็ล้ามบ่นี่ เออ อันนี้สร้างภาพอันนี้นายสร้าง สร้างสร้างภาพก็เป็นร้านบอกครับเออเอากินท่าน้ำกันแล้วฮะ